ห้า หุ้นราคาถูกชั้นยอดที่พร้อมเข้าสู่ตลาดกระทิง ประเด็นสำคัญหุ้น Alphabet และ Salesforce อยู่ในกลุ่มราคาถูก แต่ทั้งคู่มีโอกาสเติบโตอย่างมั่นคง อาลีบาบาเป็นหนึ่งในหุ้นที่ราคาถูกที่สุด และกำลังกลายเป็นผู้นำ เอ ไอ ในประเทศจีน เอ เอ็ม ดี มีโอกาสยิ่งใหญ่ในด้าน เอ ไอ Inference ขณะที่ ที เอส เอ็ม ซี กลายเป็นส่วนสำคัญในห่วงโซ่คุณค่าของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ แม้ว่าตลาดหุ้นจะฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดก่อนหน้านี้ของปีนี้ แต่ยังมีหุ้นเทคโนโลยีราคาดีที่น่าสนใจ มาดูกันว่า ห้า หุ้นเทคโนโลยีราคาถูกตัวไหนที่พร้อมเข้าสู่ตลาดกระทิง หนึ่ง Alphabet ซื้อขายที่อัตราส่วนราคาต่อกำไรล่วงหน้าต่ำกว่า สิบหกจุดห้า เท่า ตามประมาณการของนักวิเคราะห์ปี สองพันยี่สิบห้า Alphabet หรือ จี โอ โอ จี แอล และ จี โอ โอ จี เป็นหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ที่ถูกที่สุดในกลุ่ม แม้จะเป็นที่รู้จักในฐานะเครื่องมือค้นหา Google แต่ Alphabet มีธุรกิจที่เป็นผู้นำตลาด และเทคโนโลยีเกิดใหม่มากมาย YouTube บริการสตรีมมิ่งของบริษัทเป็นที่รับชมมากที่สุดในโลก และเป็นแพลตฟอร์มโฆษณาดิจิตัลอันดับที่สี่ ขณะเดียวกัน Google Cloud ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ก็เป็นบริษัทคลาวด์อันดับสามของโลก ในฝั่งเทคโนโลยีเกิดใหม่ บริษัทขึ้นนำด้านการขับขี่อัตโนมัติ ด้วยบริการแท็กซี่หุ่นยนต์ Waymo และยังอยู่แนวหน้าของควอนตัมคอมพิวติ้งด้วยชิป Willow แม้จะมีความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของ เอ ไอ ต่อธุรกิจค้นหา Google ก็มีข้อเสนอที่แข็งแกร่งผ่านโมเดล Gemini นอกจากนี้บริษัทยังมีข้อได้เปรียบด้านการกระจายบริการและเครือข่ายโฆษณาขนาดใหญ่ด้วยโหมด เอ ไอ ใหม่ ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องออกจากเบราว์เซอร์ Chrome และสามารถสลับระหว่าง เอ ไอ การค้นหาและข่าวสารได้อย่างสะดวกเพื่อค้นหาคำตอบที่ต้องการ คาดว่า Alphabet จะเป็นผู้ชนะด้าน เอ ไอ ไม่ใช่ผู้แพ้ ซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนให้หุ้นแข็งแกร่งในปีต่อๆไป สอง Salesforce หุ้นซอฟต์แวร์บริการ มักมีมูลค่าสูง เนื่องจากรายได้ที่เกิดซ้ำและความมั่นคงสูง อย่างไรก็ตาม ด้วยค่า พี อี ล่วงหน้าประมาณ ยี่สิบจุดห้า เท่า และอัตราส่วนราคาต่อการเติบโตที่ ศูนย์จุดห้า ซึ่ง พี อี จี ต่ำกว่า หนึ่ง หมายถึงหุ้นถูก Salesforce หรือ ซี อาร์ เอ็ม จึงอยู่ในหมวดราคาถูกในขณะนี้ แม้จะมีราคาต่ำ Salesforce ก็ยังมีโอกาสเติบโตอย่างแข็งแกร่ง บริษัทต้องการเป็นผู้นำด้าน เอ ไอ แบบเอเจนต์ผ่านแพลตฟอร์ม Agentforce ซึ่งลูกค้าสามารถสร้างตัวแทน เอ ไอ เพื่อทำงานโดยไม่ต้องพึ่งพามนุษย์มากนัก แม้จะเปิดตัวได้เพียง สอง ไตรมาส Agentforce ก็มีลูกค้าจ่ายเงินกว่า สี่พัน รายแล้ว และมีอีกจำนวนมากอยู่ระหว่างการทดลองใช้งาน บริการ Data Cloud ซึ่งช่วยให้ลูกค้า รวบรวมข้อมูลไว้ในแหล่งเดียว ก็เติบโตอย่างมาก กลยุทธ์ด้าน เอ ไอ Agent ของบริษัทพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยการผสาน Agentforce และ Data Cloud เข้ากับแอปพลิเคชัน Metadata อย่างแนบแน่น เพื่อเป็นผู้นำด้านแรงงานดิจิทัล เพื่อส่งเสริมการใช้งานและเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้า บริษัทจึงได้เปิดตัวโมเดลการคิดค่าบริการแบบใหม่ของ Agentforce ซึ่งยืดหยุ่นและอิงผลลัพธ์มากขึ้น หาก Salesforce สามารถเป็นผู้นำในด้าน เอ ไอ Agent ได้ หุ้นจะมี upside สูง สาม อาลีบาบา ซื้อขายที่ค่า พี อี ล่วงหน้าเพียง สิบ เท่า พร้อมงบดุลที่มีเงินสดจำนวนมาก อาลีบาบา หรือหุ้น บี เอ บี เอ เป็นหนึ่งในหุ้นที่ราคาถูกที่สุด บริษัทเป็นผู้นำด้านอีคอมเมิร์ซและคลาวด์ในประเทศจีน และเริ่มมีแรงส่งด้าน เอ ไอ อย่างมาก เมื่อต้นปีนี้ บริษัทประกาศว่า Apple จะใช้โมเดล เอ ไอ ของอาลีบาบา เพื่อขับเคลื่อนฟีเจอร์ Apple Intelligence ในประเทศจีน และเพิ่งเปิดตัวโมเดล Qwen ทรี เอ ไอ ที่สามารถทำงานร่วมกับอุปกรณ์ Apple ได้ ในขณะเดียวกัน อาลีบาบา ก็ฟื้นธุรกิจอีคอมเมิร์ซหลักได้สำเร็จ โดยเริ่มจากการลงทุนเพื่อเร่งการเติบโตของยอดขาย และต่อมายังสามารถสร้างรายได้จากยอดขายนั้นผ่านค่าซอฟต์แวร์เล็กน้อย และเครื่องมือการตลาดที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ชื่อฉวนจานทุย ธุรกิจ Cloud Intelligence ของบริษัทก็เติบโตเช่นกัน ในไตรมาสที่ผ่านมา รายได้นี้โตถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รายได้ที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ โตขึ้นมากกว่า สอง เท่า ติดต่อกันเป็นไตรมาสที่ เจ็ด นอกจากนี้บริษัทคาดว่าธุรกิจการค้าระหว่างประเทศจะเริ่มทำกำไรภายในปีหน้า ซึ่งจะกลายเป็นแรงผลักดันด้านรายได้ สี่ Advanced Micro Devices หรือ เอ เอ็ม ดี มีค่า พี อี ล่วงหน้า ยี่สิบสาม เท่า และค่า พี อี จี เพียง ศูนย์จุดสอง ทำให้ Advanced Micro Devices หรือ เอ เอ็ม ดี เป็นหนึ่งในหุ้นชิปที่ถูกที่สุด บริษัทมีการเติบโตด้านรายได้ที่แข็งแกร่ง และกลายเป็นผู้นำด้าน ซี พี ยู สำหรับศูนย์ข้อมูล แต่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ เอ เอ็ม ดี ในอนาคตคือ จี พี ยู สำหรับ เอ ไอ ถึงแม้จะตามหลัง NVIDIA ในด้านการฝึกโมเดล เอ ไอ แต่ เอ เอ็ม ดี ก็จับตลาด เอ ไอ Inference ได้ดี ซึ่งมีความต้องการเทคโนโลยีน้อยกว่า และต้นทุนมีความสำคัญมากขึ้น สิ่งนี้สำคัญสำหรับ เอ เอ็ม ดี เพราะตลาด Inference ถูกคาดว่าจะมีขนาดใหญ่กว่าตลาด Training มาก หาก เอ เอ็ม ดี สามารถแย่งส่วนแบ่งการตลาดนี้จาก NVIDIA ได้แม้เพียงเล็กน้อย ก็จะส่งผลให้บริษัทเติบโตอย่างมาก ห้า ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ มานูแฟคเจอริ่ง ชื่อหุ้น ที เอส เอ็ม ซี ด้วยค่า พี อี ล่วงหน้าประมาณ สิบเก้า เท่า และ พี อี จี ใกล้หนึ่ง ที เอส เอ็ม ซี ยังมีมูลค่าที่น่าสนใจ บริษัทเป็นผู้รับจ้างผลิตเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ที่สุดในโลก ผลิตชิปให้กับ เอ็นวีเดีย เอ เอ็ม ดี Apple และอื่นๆ การผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์เป็นธุรกิจที่ยาก และเมื่อคู่แข่งอย่าง Intel และ Samsung ยังมีปัญหา ที เอส เอ็ม ซี ก็กลายเป็นผู้ผลิตหลักของชิปรุ่นใหม่ ซึ่งทำให้บริษัทมีอำนาจในการตั้งราคา และกลายเป็นพันธมิตรที่สำคัญสำหรับผู้ออกแบบชิป ดังนั้น ที เอส เอ็ม ซี จึงเป็นหนึ่งในบริษัทที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดที่จะได้ประโยชน์จากการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังมีโอกาสในอนาคตกับรถไร้คนขับและบริการแท็กซี่หุ่นยนต์ ซึ่งจะต้องใช้ชิปขั้นสูงจำนวนมากเช่นกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเทพลงทุน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ